วันนี้มารับภารกิจทำลายรังปลวกกันนะครับ อยู่ที่ ตำบลไทยสามัคคีนะอำเภอวังน้ำเขียว นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับนำทีมงานมา ขุดแล้วก็ทำลายรังปลวก บ้านพักตากอากาศนะครับ นี่ครับ นี่ครับรังอยู่บริเวณ ใต้อาคารนะครับ เดี๋ยว ต้องทำการมุดเข้าไปนะครับนู้นครับ ช่วงบ่ายก็มีงานมุดนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ทำลายรังนะครับ ว้าว
พี่เอาอีโต้ให้ผม มันไม่มีลายเลย น้อง ดันนี้
ออกแล้วนะครับ
ไปไปขึ้นไป เออ
โอ้โหครับธรรมดาที่ไหนครับทีมงาน ดูนะครับ แฟงจะกิ้งออกมาแล้วนะครับ กิ้งออกมาข้างนอกเลย กิ้งเอานั่นเกาะเลยเอาปีกเกาะ โอ้โหครับออกมาแล้วครับ
โอ้ติดไป จับก่อนจับก่อน จับให้มัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ทำแหละ นี่ครับอาณาจักรนี้ก็มีปลวกหลายล้านตัวนะครับ
นี่เหรอ